เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลังนั่นคือ
อย่างนั้นมีอาการ
เฮ้ย
นั่นนั่น นั่นนั่น
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่แน่นอน
เอามาคุณน้องเอ้ย
มีฟองมีฟอง
ไปไปไปพันตุ้ย
มีฟองมีฟอง นี่นี่หลังนี้ด้วยนี่
อุ้ย นี่
แต่หลังนี้นี่
สองสามหลังตรงนี้ครับผม
หลังนี้มีฟอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนพันตุ้ย
นี่นี่
จัดการ
อุ้ย
เฮ้ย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  เอาดีพันตุ้ยโอ้ โอ้ ครับผม พี่น้องสายหาผ้าหาอยู่หากินครับผม วันนี้อยู่ ไฮอยู่หน้าครับผม ปักเบ็ด วันนี้พาทุกคนหาอยู่หากินโดยการปักเบ็ดนะครับผมเนาะเป็นไม้ข้างหลังนี่ครับผม ร่องน้ำสวนปาล์มนะครับผมเนาะ มันจะเป็นร่องน้ำยาวไปเลยแล้วก็จะมีต้นปาล์มอยู่ข้างๆ เป็นปลูกปาล์มนะครับผมเนาะ ตามให้ตามหน้าช่วงนี้ เพิ่นกำลังไถนาวานเขานะครับผมเนาะบ่ทันได้มีน้ำหาปลาผมเนาะนี่ละ ไม้นี่ละน่าจะเหมาะที่สุดครับผม วันนี้มากับเบ็ด27 หลังครับผม แล้วก็เหยื่อเขียด ไปเดี๋ยวลุยกันครับผม ฝนก็ตก ปล่อยๆตกลิ่นๆตะกี้ตกแห้งนะครับผมเนาะพอมันเริ่ม ตกเบาลงแล้วผมก็มาเลยเลาะเลยครับผมนะหาอยู่หากินครับผมหมานไผ่หมานมันอ่ะ ลืมบอกพี่น้องมื้อนี้พันตุยบ่ได้มานะครับผมเนาะพันตุยติดธุระก็อาจจะได้มายามน้ำกันครับผมเนาะแต่ว่าตอนใส่พันตุยบ่ได้ใส่น้ำครับผมไปลุยครับผม นี่ก็ผมบรรยากาศตามให้ตามหน้าครับผมเนาะ กระเจ้าแล้วกำลัง ลงไถลงวานกันนะครับผมเนาะ น้ำบ่ทันได้มีให้ปักเบ็ดหรอกครับผมก็จะมีแค่ น้ำขังเป็นบางจุดนะครับผมเนาะที่ฝนมันตกลงมา สำหรับเหยื่อเขียดนะครับผมเนาะก็จะปักใต้ข้างนะครับผมเนาะ แต่เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะ จีหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเนาะฝนตกแบบนี้ ก็ต้องลองใส่กันเบิ้งหมานบ่หมานเดี๋ยวก็รู้ครับผม เอาละครับผม ไม้นี่ เมื่อประมาณ ปีที่แล้วเนาะเอ้ยประมาณ2 ปีที่แล้วครับผมมาเพราะว่าปีที่แล้วมันแห้งแล้ง เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วผมเนาะผมมาใส่ ไม้นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมปลานะครับเพราะว่าช่วงนี้ตามให้ตามหน้ากระเจ้าก็ลงให้ลงหน้านะครับผมเนาะปลามันก็อาจจะลงมาในคลองตรงนี้นะครับผมเนาะ ตามให้ตามหน้าก็ยังแห้งอยู่ แต่รุ่นกันนะครับผมสิมีบอกแยกใหญ่หรือเปล่านะครับผม เหยื่อเขียดวันนี้จะทำงานหรือเปล่า หลังสุดท้ายแล้วครับผม รอลุ้นกันครับผม จะมาหรือเปล่ามือนี้ ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผมเนาะค่อนข้างที่เสียบยากเอ้า เดี๋ยวลุ้นกันครับผมเนาะเหยื่อเขียดนี่ บ่ยากอย่างหรอกเหยื่อเขียดจานแต่งูนะครับผมมากินก่อนนี่ ถือกันกับงูครับเหยื่อเขียด ถ้าว่าบอกใหญ่ๆมากินเนาะบุบเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ้งครับผม เรียบร้อยครับผม ปักเบ็ดเสร็จแล้วเบ็ด27หลังแล้วก็เหยื่อเขียด ตอนแรกนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วครับผมนะ ตะวันยังสูงอยู่ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผมนะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมเนาะว่า มีบักอย่างไงมากินเหยื่อของเราหรือเปล่าหรือว่ามันสิบ่กินเลยก็เป็นไปได้นะครับผมเนาะหาอยู่หากินกับธรรมชาติครับผมเราบ่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเราสิได้หรือบ่ได้นะครับผมเนาะขึ้นอยู่กับความหมานหรือบ่หมานขึ้นอยู่กับหมายขึ้นอยู่กับเหยื่อเรานะครับผมเนาะขึ้นอยู่กับเทคนิคต่างๆของแต่ละคนในการหาอยู่หากินเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมค่ำคืนนี้จะหมานหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวพันตุยกับสิมานำ ไปครับผม ครับผม น้องสายฮาพาหาอยู่หากินครับผมพันตุ๋ยมาแล้วครับผม
ครับสวัสดีครับพันตุ๋ยสายลุยครับ
ก็ ที่ผมใส่เบ็ดไว้นะครับผมเนาะประมาณช่วง4 โมงแรงตอนนี้ก็ 6:23 นาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวพามาลุ้นนะครับผมเนาะมายามเบ็ดกันเพราะว่าพันตุ๋ยเสร็จธุรกิจแล้วครับผมเนาะเสร็จภารกิจไว้เป็นธุรกิจ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมเนาะตอนนี้ฝนตกนะครับผมเนาะฝนก็ตกลงมาปล่อยๆว่าขาดสายเลยครับผมเนาะ เสียงกบเสียงเขียดจะหน้าห้อง แล้วงมเลยครับผมเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนา กับบรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีนะพันตีเนาะ ดี
เย็น
เย็นสบายครับผมเนาะแต่ว่าปลามันจะกินเบ็ดเท่าหรือเปล่าแค่นั้นแหละไปเดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันครับผมไป ลุยเลย เป็นเบ็ด เบ็ดปักครับผมเนาะ27หลังเป็นเหยื่อเขียดก็เดี๋ยว
หลังแรก
ผมเริ่มไซส์ตรงนี้หลังเหล็ก
นี่
อู้
นี่จ
พันตุย
ม
โอ้โห ลงโค้งลงไปเลยครับผมเบ็ดก็เป็นเบ็ดโค้งอยู่แล้ว แห้งปลายจม
เอา
โอ้
โอ้ยมัน
โห
ดินมันอะไรซื้อ
ดินมันโลมบ่ ค่อนข้างที่จะเสียบยากนะครับผมดินคาง คลองสวนปาล์มนี่ครับผมเดี๋ยวให้ปันตุยใส่เหยื่อไว้นะครับผม โอ้ หลังนี้เหยื่อเบิด ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทางนั้นโยบโยบเรื่อง
ไป หลังคุณก่อน
เดี๋ยวหลังนี้จังมาเปลี่ยนเหยื่อครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละพันตุยจัดการ แต่ตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับผมแค่นั้นละ ติดอยู่แล้ว
เฮ้ยคือปลาดุกวะเฮ้ย
ฮะ
ปลากด
เฮ้ย
ปลากดปลากด
ปรากฏมาที่ใส่วะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปรากฏมาที่ใส่วะ
ใส่สวย
โอ้โห เฮ้ย มีปรากฏน้ำพันตุยงงเลย
ปรากฏ กินเขียดบ่
เฮ้ยปรากฏกินเกียด
โอ้
โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่กำลังเคยเห็นครับผม ปรากฏกินเขียดเอ้า แต้มแรกแหกหมานครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าจังสั้นเนาะ
ประเดิม ประเดิม
ประเดิมแต้มแรก เอาละ เฮ้ยพันตุยแน่มาเห็นโยมโยบเลยครับผมเนาะ ผมก็นึกว่า เอียงพันตุยสี่เอียง <laughs> โอ้ ได้ปรากฏตัวสวยๆเลยครับผม เอาละ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม กับบรรยากาศ ฝนตก เดี๋ยวไปดัก ไอ้ตัวหนึ่งก่อนพันตุยใส่เหยื่อตัวหนึ่งก่อน
กันวะ
โอ้ หลังนี้ มีตีนะครับผมเหยื่อเบิร์ดครับผมเอาละ มีรุ่นแน่นอนครับผมค่ำคืนนี้
ตัวใหญ่ต้องมีแท้ละ
ต้องมีแน่นอนครับผมบักยักไง ต้องมีแน่นอน ตอนนี้ได้ ปลากดเหลืองเนาะเอิ้นปลากดเหลืองเนาะพันตุยเนาะตัวนี้
แม่น
ปลากดไงนะครับผมเนาะ แถวบ้านผมหายากนะครับผมเนาะปลากดแบบนี้
โดนจะกิน
แมน ปุ่นช่องละอันเลย
โอ้อันนี้ปลาดึง
โอ้อันนี้ก็มีตีกันนี่เนาะ
ปลาดึงปลาดึง
ปลาสูบโอ้
โอ้ คุณ
หายไปเครื่องโตเลย
หายไปเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับผม หลังนี้เป็นไงพันตุ้ย
เยอะเบิด
โอ้พันนี้ หลังนี้ก็ตีเหยื่อเบิดครับผมนี่ เอาเดี๋ยวให้พันตุ้ย ใส่เหยื่อไว้ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่งเป็นปลากด ไปเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม
อะไรเงี้ย
เฮ้ย หลังนี้นี่พันตุ้ยนี่
โอ้ลอย
โอ้ เป็นสิโอ้โมเมนต์การอันนี้ การปาล์มหักมาใส่ ลมพัดหรือเปล่าตอน ที่ว่าฝนตก นะใส่ไว้ไหมครับผม เสียงเขียดหอก ฟังแล้วอันนี้
โอ้ดู
อุ้ย แล้วนี่ดึง โอ้ หมดถือกับผมเหยื่อเบิดเดี๋ยวให้พันตุ้ยเปลี่ยนเหยื่อไว้
บ่เบิด ปาม
มันเป็นตายแล้วบ่ตัวนั้น ไป เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาไม่งอ
ว่าจะมีอีก
ดึงดึง
นี่ฮะ โอ้ดึงออกฟังนี่
โอ้โห
โอ้เหยื่อตายเอาแดงพันตุ้ยเป็นเหยื่อไว้ครับผม
ปลาดึง
โอ้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงแบบโคตรดีเลยครับผมเนาะทงไฮทงหน้าผมเสียงกบเสียงเขียดจะหน้าห้องแอบแอบแอบ แล้วงมเต็มท้องหน้าเลยครับผมนี่ โอ้ย บรรยากาศ ทุ่งหน้าบ้านนอกเฮาสดชื่น แบบ อธิบายบ่ถูกครับผมต้องมาสัมผัสเองนะครับผมเนาะบรรยากาศแบบนี้ ค่อนข้างที่จะโอ้โหสดชื่นสบายใจนะครับผมนะพันตุยเนาะ
แม่น
เอ้ย บอกว่าถือครับผม แบบ ต้องมาสัมผัสเองโดยตัว นะครับถึงจะ รู้รสชาติของ ธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเฮานะครับผม ครับผมก็ได้ปลากดเหลืองมาตัวหนึ่งครับผมเนาะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ครับผม ตัวหนึ่งแต่ว่าเหยื่อก็ ถือปลา กิน เบิดไป หลายอยู่นะครับผมนี่ ปลากด โอ้ถ้าได้จำมี3ตัวก็ได้ต้มได้แกงเนาะพันตุยเนาะ
แม่น
ปลากดใหญ่ครับผมเนาะหายากนะครับผมทางบ้านผมนะ ปลากดแบบนี้ ค่อนข้างที่หายากครับผมเอาละ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะ คืนนี้ เดี๋ยวจังว่ากันครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไป อาบน้ำกินข้าวกินปลาก่อนไปพันตุยเนาะไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผม ไปครับทุกคนเลาะหาอยู่หากินยามค่ำคืนครับผม พี่น้องสายฮาพาหาอยู่หากิน แล้วก็พันตุยนะครับผม ไปลุยกันครับผม ท่ามกลางสายฝน พยายามเบ็ดน้ำ ว่าเขาจะได้อย่างแน่ค่ำคืนนี้ครับผม
กบหลายอยู่กบหลายอยู่กบน้อย
มีแต่กบน้อย ฝนก็ตกครับผมโอ้ย บรรยากาศดีครับหนาวก็หนาว ไปลุย
แต่อยู่แต่แดดเดียว
ครับผม พี่น้องสายฮาพาหาอยู่หากินครับผม ค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดกันต่อนะครับผมเนาะแล้วก็พันตุ๋ย แก่หนาวจังหน่อย เอาละ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ประมาณ3 ทุ่ม ทิ้งระยะห่างจากประมาณช่วง5 โมงกว่านะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าจะหมาหรือเปล่าเนาะใส่เบ็ดไว้27 หลังครับผมเนาะพันตุยเนาะแล้วก็เหยื่อเขียด
นั่น
ครับผมผมมาใส่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
นั่น
พันตุย ติดภารกิจธุระเสร็จแล้วก็ มาลุ้นน้ำกัน มายาวน้ำกันครับผมคำคืนนี้หมานหรือว่าหมานไปลุ้นกันนะครับผมเนาะหาอยู่หากิน
หมานไผหมานมันครับ
<laughs> ลุย โอ้ เสียงเขียดจะนา ห้องเต็มทุ่งนาอยู่ครับผมพี่น้อง บรรยากาศแบบ
โอ้ลม
ได้เลย อู้ ลมก็มีฝนก็มีครับผม เอาละ หมานเอาหมานกับข้าวนี่ละ หลังนี้ โอ้เงียยังอยู่ครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม รุ่นหลังต่อไปครับผม
อ๋อ
อุ้ยอันตุย
อยู่นี่มีอาการ
หลังนี้เงียเบิดตัวนี้
โอ้
โอ้ย เอาแสดงว่ากัดอยู่นะครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนก็ตกแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเบิดมือครับผมแต่ว่าตกบ่ต่อเนื่องนะครับผมเนาะตกประมาณสัก ชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงก็ หยุดตกแล้วก็ตกใหม่ เนี่ยช่วงหยุดตกผมก็ได้มาใส่เบ็ด ไว้ แล้วก็ พันตุ้ยเลิกงานมากก็มาลุ้นน้ำกัน แล้วก็คืนนี้ก็มาลุ้นอีก
ยังอยู่
ฮะ
เหมือนเดิม
เป็นไงล่ะ ตอนนี้ยังอยู่ผม นู่น ไป กับบรรยากาศฝนตกแต่ตอนนี้ฝนก็ หยุดแล้วเนาะพันตุ้ยเนาะปล่อยๆนี่อีกหลังหนึ่ง
ยังอยู่
ยังอยู่
ผมมี
เฮ้ย บ่แม่นเหยื่อเรียบร้อยแล้วบ่นี่ โอ้ยเปลี่ยนใหม่โลด <laughs> ถึกแทะ เปลี่ยนใหม่ครับผม ไปรุ่นต่อครับผม ฮะ
นี่เป็นไง
เฮ้ยอันนี้ดึง
ขึ้นบน
คือดึงสีเนาะ
โอ้เหนียวเบิด
โอ้ ย มาติเฮ้ยพันตุ้ยหลังนั้นหลังนั้น พี่น้องฟังพูดครับผม ไปรุ่นกัน เฮ้ย
มีบ่ล่ะ
ฮะ
มันบ่
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เอาดีพันตุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย มาแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้โห กว่าจะได้แต้มแรก อันนี้เป็นช่องครับผม
โอ้เกื อบหลุด
ฮะ
อ่ะ
เป็นประคอนะครับผมนี่ อ๋อ เอาละ
โอ้สวยงาม
<laughs> แต้มที่สองเนาะจากมือแรกนะพันตุ้ยเนาะ
แต้มแต้ม
นี่ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
สวยงาม ตรงนี้เป็นไฮครับผมเป็นทุ่งนา <laughs> ฝั่งนี้แล้วก็มันจะมี นี่ครับผม ทางน้ำไหลแบบนี้ เอ้าพันตุ้ยมาเป็นฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเลย
ใช่บ่
นี่ฝั่งนี้ใส่ไว้
โอ้เหนียวเบิด
โอ้ย นี่ครับผมเหยื่อเบิด ตีอยู่โอ้ตรงนี้ เหยื่อเบิดสามหลังเลยเนาะ ตรงนี้อันนึงตรงนั้นหลังนึงครับผมแล้วก็ตรงนี้หลังนึง โอ้ยหนึ่งแต้มพอดีครับผมเดี๋ยวให้พันตุ้ยใส่ไว้ครับผม ก็เมื่อกี้หาจับเขียดกับพันตุ้ยเนาะครับผมก็ได้ โอ้ ถือได้หลายเติบแล้วครับผมนี่เขียดเต็มเลยครับผม <laughs> โอ้แต่ว่าปลาก็ได้อยู่ตัวเดียวเนาะพันตุ้ยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะ พันตุ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะหาจับเขียดไปเรื่อยๆนะครับผมเฮ้ย
อ้าวปลาบึนปลาบึน
เฮ้ย เฮ้ย นี่ปลาบืนครับผมนี่ ปลาเข็ง เอาพันตุยจับเลย <laughs> โอ้
ปลาเข็งหน่อย
ปลาเข็งหน่อยครับผม
เสียงกบ
เสียงกบฟังปุ่นครับ เอาเดี๋ยวก็ สรุปผลงานเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกก็ได้ ไอ้อย่างนั้นพันตุย
ในปรากฏ
ปลากดปลากดตัวนึงครับผมแล้วก็เป็น ปลาคอยามค่ำคืนตัวหนึ่งแล้วก็ปลากด แล้วก็เมื่อกี้จับปลาเข็งบืนได้ตัวหนึ่งเอาละ ผสมกันไปเนาะพันตุยเนาะ
แม่น
ยังพอได้ แกงได้ต้มอยู่
ได้ต้มได้ป่นเนาะ
ครับผมจากนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นอีกเทื่อนึงก็น่าจะเป็นตอนเช้าเลยครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้ ฝนตก ปล่อยๆตกตลอดเลยครับผมเนาะฝน
แม่น
ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดครับผมมันแบบ บ่คือเนาะพันตุยเนาะบ่เป็นตา
แม่น แห้งมีลมพร้อมนี่ปลามันบ่ค่อยอยากขึ้นกินเหยื่อครับ
เนาะ
คันมันต้องเงียบๆปลามันยังสิเข้าดีครับผม
มันต้องแบบอบอ้าวเนาะ
แม่น
ฮ้อนๆอบอ้าว
แม่น
ถ้าบรรยากาศเย็นๆนี่ปลาก็บ่ค่อยกินเหยื่อปานใดนะครับผมเนาะเอาจังได๋ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงตอนเช้านะครับผมเนาะตอนนี้เดี๋ยวพาพันตุยไปจับเขียด
แม่น
หาเขียดไป เฮ็ดแดดเดียวดูก่อนเนาะ
แม่น
ครับผมไป เดี๋ยวเจอกันอีกเทื่อนึงกะตอนเช้าที่เดียวแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวพามาลุ้นเบ็ดครับผม ว่ามันจะมีตัวอีกหรือเปล่าไป พาพันตุยไปจับเขียดก่อน ครับผมพี่น้องสายหาพาหาอยู่หากินนะครับผม อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้าๆครับผมแล้วก็พันตุยก็มาครับผม
ครับสวัสดีครับ ปันตุยสายลุยครับ
ก็เช้านี้เดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดกันนะครับผมเนาะ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืน <laughs> ได้ปลาอยู่ตัวหนึ่งนะ
สองโต
สองตัวครับผมกับปลากดนะครับผมเนาะตั้งแต่ตอนแรกมาแล้วก็เมื่อคืน ได้ปลากดตัวหนึ่งแล้วก็มีปลาเข็งมันบืนมาตัวหนึ่งก็จับ รวมๆกันครับผมเนาะพอได้แกงในปนได้ พอได้กินแหละอ่ะเดี๋ยวเช้านี้ไปลุ้นกันครับผมเนาะว่า มันจะมีอีกหรือเปล่าไปพันตุยลุย
ไปลุย
โอ้หลังนี้ยังอยู่คือเก่า
นั่นนั่นนั่น
เหยื่อตัวใหญ่อุ้ย
นั่นนั่นนั่นจม
แต่ว่าหลังนู่นครับผม แต่ว่าหลังนี้เหยื่อยังอยู่
หลังดิดจิบปรากฏเมื่อวานนี่
เฮ้ย
นี่จมเลยครับนี่
โค้งเลยเฮ้ยคือมีฟองๆมาพันตุย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาคอไงบ่
ปลาคอใหญ่มาหอดหรือเปล่ามันจะมาหอดหรือเปล่า
คือนิ่งเด้
ปลาคอใหญ่มันจะมาหอดอีกหรือเปล่า
เอา
โอ้
เสียดาย
น่าจะรุดละ เฮ้ยพันตุย หลังนั้น คือบ่เห็นวะ อ๋อเห็นอยู่นะ สีมันคืออันนี้ เฮ้ยหลังตรงนั้นไหม
อีกหลังหนึ่งวะ
เห็นบ่ เฮ้ยคือแน่บ่เห็นเฮ้ย
มา
เฮ้ย
โอ้ย เยอะเบิด
อ๋อ เนี่ยเบิดเอาไปเดี๋ยวไปรุ่น หลังต่อไปครับผม มันสีมันคือจัง
ขาดครึ่ง
<laughs> สีคือจังหยาเลยครับผมเนาะสีของขั้นเบ็ดนะครับผมนี่ ไปหลังต่อไปครับผม เฮ้ย เอียงเอามากินวะนี่ ลูกปาล์ม หนูหรือเปล่า
หนูของเขา น้ำลด
ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ตอนนี้
เนี่ย
คือสิเงียบแท้ โอ้
เออ
สิปิ้งในย่างมาเนาะเช้านี้
โดดต้องลง นี่ก็ เมียร้อน หรือครึ่งตัว
หลังนี้เงียบเบิด เงียบกริบอุ้ยหลังนี้มีดึงนี่ดิ ตุ้ยนี่นี่ นี่ เดี๋ยวมีตัว โอ้ <laughs> โอ้เช้านี้ ส่งบ่คือเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เงียบเบิด เดี๋ยวจะเก็บมาทีหลังครับผมเดี๋ยวพารุ่นก่อน
เขามี
บ่มี พุ่นเลยอะโซนฝั่งพุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลังนั้นคือ
อย่างนั้นมีอาการ
เฮ้ย
นั่นนั่น นั่นนั่น
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่แน่นอน
หลังมาพุ่นน้องเอ้ย
มีฟองมีฟอง
ไปไปไปพันตุ้ย
มีฟองมีฟอง นี่นี่หลังนี้ด้วยนี่
อุ้ย นี่
แต่หลังนี้นี่
สองสามหลังตัวนี้ครับผม
หลังนี้มีฟอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนพันตุ้ย
นี่นี่
จัดการ
นี่ อุ้ย
เฮ้ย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  เอาดีพันตุยโอ้ โอ้ โอ้
นี่
โอ้โห
ปลาโคใหญ่มาหดเลย
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว ของแท้ ปลาคอใหญ่มาหอดอีหลีทุกคน
ใหญ่
โอ้
ปิดท้ายด้วยสวย
โอ้โห นึกว่าสิบ่มีตัวแล้วครับผมเฮ้ย อีหยังมาตอดมันนี่
มันกัดปูเทะ
โอ้ นี่ ติดอยู่ริมฝีปากนี่พี่น้องเอ้ยรุดยากเติมกับผมแบบนี้
มี
เอา
หลังนึงเลยนะ
หลังนั้นก็ คือส่งแบบ อันนี้อยู่ดิ เฮ้ย ผัดตุยดุย
โอ้
โอ
ยเสียดาย
้ อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันน่ารุนนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทาง เป็นช่องน้ำแบบนี้ครับผมร่องน้ำแบบนี้ แล้วก็ทางนี้เป็นโซนทุ่งนาเมื่อคืนก็ติดหลังนี้ครับผมนี่ เมื่อคืนที่ได้หลังนี้ มาตรงนี้ปั๊บแล้วก็โซน เป็น ร่องน้ำลอยต่อแบบนี้ครับผม ปลาก็น่าจะมา ชุมนุมกันแถวๆนี้นะครับผมเนาะ มันจะมาเพ่นผ่านแถวๆนี้ อ่ะกระเบิดพอดีครับผมเนาะติด หลังท้ายๆนะครับผมเนาะ ถือว่าโอ้โหตัวนี้
ได้ท่านี้คือแบบ
ก็เกือบเป็นโลแล้วครับผมตัวนี้ตัวเดียวนี่ สุดยอดครับผม นี่นะเขาเอิ้นปลาคอใหญ่ของแท้ครับผม เอาละ
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
<laughs> มาหอดแล้วครับผมมื้อนี้ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว เอา ได้ตัวเดียวครับผมเช้านี้ได้ตัวใหญ่ก็ถือว่า ไม้ตัวนี้ก็ยัง มีป่าใหญ่อยู่นะครับผมเนาะ ก็เอาละครับผมหาอยู่หากินกับธรรมชาติก็แบบนี้แหละครับผมเนาะมีได้แน่บ่ได้แน่ได้หลายได้หน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเนาะ เพราะว่าทั้งผมปีนี้น้ำค่อนข้างที่จะหลายนะครับผมเนาะปีที่แล้วน้ำหน่อยปีที่แล้ว ก็จังไดก็ขอลาไปตรงนี้เลยนะพี่น้องนะกับปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้ตอนเช้าครับผมกับพันตุยเอาละ บรรยากาศตอนเช้าก็อยู่ประมาณนี้ครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นๆครับผมเอาละครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆทุกๆท่านครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะหากชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่น้องสายฮาพาหาอยู่กินครับผมเนาะ แล้วก็ พันตุยสายลุย ในช่อง YouTube นะผมเนาะฝากติดตามไปด้วยครับผม
ผ่านตุ๋ยสายลุยครับผมในช่อง YouTube ครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคนที่เขามารับชมครับ แล้วก็ติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับ
บ๊ายบายลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม